พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมมัทธิวบทที่ เก้า ข้อที่ สิบสองถึงสิบสาม บันทึกว่า เมื่อพระเยซูทรงทราบดังนั้นแล้ว ก็ตรัสว่า คนเจ็บต้องการหมอ แต่คนสบายไม่ต้องการ ท่านทั้งหลายจงไปเรียนคัมภีร์ข้อนี้ให้เข้าใจ ที่ว่า เราประสงค์ความเมตตา ไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชา ด้วยว่าเรามิได้มา เพื่อจะเรียกคนที่เห็นว่าตัวชอบธรรม แต่มาเรียกคนที่พวกท่านว่านอกรีต ข้อคิดจากพระวจนะ สิ่งที่พระเจ้าทรงพระประสงค์ หนึ่ง ช่วยเหลือคนเจ็บป่วยให้ได้รับการรักษา ทั้งเจ็บใจ ปวดกาย หรือป่วยฝ่ายวิญญาณก็ตาม สอง ให้มนุษย์ได้ฟังและเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้า เพราะเป็นประโยชน์ต่อตัวของเขาเอง สาม ความเมตตา ให้มนุษย์เมตตาต่อกันและกัน สี่ ให้คนกลับใจใหม่ ยอมรับความผิดบาป เพื่อรับการแก้ไขและก้าวต่อไปกับพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ